สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Roblox map Anime Vanguards นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนโซโล่เล่นตัวของ boss event นะครับ โดยที่เราจะไม่ใช้ซงจินอูนะครับ เพื่อที่จะผ่านไอตัวของ Achievement เนาะ Achievement ตัวนี้ นี่ครับ เล่นผ่านโดยที่ไม่ต้องใช้ซงจินอูนะครับ ส่วนทีมที่ผมจะใช้จะเป็น อีกิทนะครับอีกิทแล้วก็เป็นคอโคไดเป็นตัว slow นะครับ แล้วก็ชายอิน นะครับ แล้วก็ ชิกุเรอุยตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวเงิน 2 ตัว นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีตัวอีกิทนะครับ ผมว่าใช้เป็นตัวของ อูซุยได้ครับ ผมคิดว่ามันน่าจะใช้แทนกันได้ นะครับ คือแล้วเราก็เอาเป็นตัวของซากุระไป ล้าง debuff ผมคิดว่ามันน่าจะทำได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะให้แบบผ่านชัวร์ๆเนี่ย ผมแนะนำเป็นทีมเซนนี้เลยครับ เพราะคนส่วนใหญ่ก็น่าจะมีกันหมดแล้วอีกิท เพราะก่อนจะอัปเดตก็คงจะหากันเรียบร้อยกันหมดแล้วนะครับ ไป ผมว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับทุกคน มาครับทุกคน เข้า map มาก็จะมี cutscene เนาะ cutscene เท่ๆเนาะเอา <laughs> เอาเฮ้ย อีกแล้วอ่ะ อัดคลิปทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที อีกิดไปไหน เฮ้ย เก้าอี้เปล่าๆคืออะไร เอ้ย อัดคลิปปุ๊บบั๊กอีกแล้ว ทุกคน เอามาทุกคนเราเริ่มกันดีกว่า ผมจะเล่นไปตรงนี้นะครับ ก่อนถึงหน้าบ้านหนึ่งช่องเนาะ เราจะเล่นไปตรงโซนตรงนี้เนาะ โอเค ไปเริ่มเลยดีกว่าครับ เว็บแรกนะครับ เราก็วางเป็นตัวเงินไปเลยนะครับ วางเป็นตัวเงินไปเลย ตัว damage เราไม่ต้องรีบวางก็ได้ เพราะว่ากว่ามันจะเดินมาถึงก็ อีกไกล อีกตั้งกี่ช่องก็ไม่รู้ 4-5 ช่องเนาะ เราก็รอไป รอวางเป็นตัวเงินให้มันครบ นะครับ มันก็อาจจะช้านิดนึงกว่ามอนจะเดินมากว่า wave จะสักเฮ้ย มัวแต่มือมัวแต่พูดไง อยากพูดเยอะไง พอเราวางเสร็จเราก็ up เลยครับ ตัวเงิน up ไปทีละตัวนะครับ up ไปทีละตัว ใช่ wave แรกๆเนี่ยครับ มันคือการที่เราจะต้องฟาร์มเงินแบบเยอะๆเลยครับ เพราะว่าเราเล่นหลังบ้าน เราก็ต้องฟาร์มเงินเยอะๆเลย up ไปทีละตัว ก่อน wave skip พยายาม up ให้ได้นะครับ ก่อน wave skip พยายาม up ให้ทัน ว่าเนี่ยเราจะได้ up เป็นตัวของตัวเงินตัน1ตัวพอดี เราจะ up ให้Speed Wagon ให้มันตันให้หมดเลย เพราะว่าถ้า Speed Wagon ตันมันก็จะมอนก็จะมาถึงตรงนี้พอดีนะครับ เราจะเล่นเป็น สาม สี่ตัวหลักสี่ตัวหลักที่ต้องใช้ทุกตัวอ่ะนี่ผมก็อัปเกรดไปเงินเหลือเราก็อัปเกรดเป็นตัว Speed Wagon เหลืออีกหน่อยหนึ่งก็อัพเป็นไอ้นี่ก็ได้ครับไอ้ ทาการุดะ ตัวอะไรสักอย่าง ผมเล่นมาจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร นะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมทีนะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคือใคร มาตรงนี้ปุ๊บเราก็อัพตัวเงินก่อนเลย เพราะมันจะมาถึงพอดี ขาดเงินอีกหน่อยนึงไม่เป็นไรถ้าขาดเงินอย่างนี้เราก็วางเป็นอีกิตไปเลยครับวางตรงมุมตรงนี้ก็ได้ครับหรือจะวางตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ผมว่าถ้าวางตรงนี้มันจะเก็บวงยากนิดนึง ผมว่าวางตรงเนี้ยมันจะได้แบบว่าตีเป็น แนวตรงสองทางอะเนาะ นี่เราก็อัพโอ้ยผมอัพเงินไม่ทันมัวแต่พูดเนี่ย ไม่เป็นไร เราก็วางเป็นฮารุกะไปตรงประมาณตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ผมว่าเนี่ยมันเหมือนมันเซตจุดไว้ให้เราแล้วอะเราก็เล่นตรงนี้ก็ได้ครับ เราก็วางเป็นอีกิตไป วางไป2ตัวเลยก็ได้อีกิต เพื่อให้มันเก็บมอนให้หมด ประมาณนี้ แล้วตอนนี้เราก็ไปลงที่ตัวเงินยาวๆเลยก็ได้เพราะว่าตอนเนี้ยมันอีกิตมันเก็บหมดแล้ว ชิวๆแล้ว อีกิตตัวนี้ก็ตี ปึ๊บ เสร็จปุ๊บเราก็อัพอีกิตตัวเนี้ยให้ได้สักประมาณขั้นหนึ่งเพื่อให้มันมี damage หน่อยตัวละขั้นก็ได้ครับ ตัวละขั้นเนาะ เสร็จแล้วเราเงินเหลือเราก็อัพบ้านก่อน อัพตัวเงิน ไม่ใช่อัพบ้าน อีกกี้ก็ตีไป ถ้าเราคิดว่าถ้ามอนมันจะไม่ตายครับเราอัพไปอีกขั้นหนึ่งก็ได้แต่ว่ายังไม่ต้องอัพไปจนถึงขั้น 4,000 นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขายมันเอามาเล่นวงข้างในนี้เนาะ นี่ เงินเด้งเราก็อัพตัวเงินทีนี้แหละเราก็มาลงที่อีกิตให้เป็นขั้นตีไอ้ circle นี้ circle AOE นี้ไปเลย มันจะได้เก็บมอนแบบง่ายๆแล้วทีนี้ก็น่าจะไม่หลุดแล้วเราก็เอาตัว slow วางไปเลยครับ วางมุมนี้ตัวหนึ่ง วางอันนี้ตัวหนึ่ง แล้ววางตรงโค้งนี้อีกอันหนึ่ง ก็อีกตัวหนึ่งก็วางนี้ก็ได้ อ่ะแค่นี้ เรียบร้อยของตัว slow เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ spam up ตัว damage ละ หลังจากนี้เพราะว่าตัวที่เราเอามาเนี่ยมันไม่มีตัวไหนที่จะโดน stun ได้เลยผมก็เลยแนะนำเป็นเซตนี้น่าจะดีที่สุด เพราะอีกิทก็กัน stun ส่วนชาเฮอินก็เป็นตัวหลบ stun และแถมได้ damage เพิ่มด้วย นะครับเราก็อัพตัวหนึ่งไปให้ ถึงขั้นตี full AOE ก่อนนะไม่ต้องอัพให้ตันก็ได้เพราะว่ามันเพิ่ม damage ขึ้นมานิดเดียวเราอัพไปถึงแค่ ถึงขั้นมันตี full AOE ก็พอแล้วนะครับทุกตัวเลย ไม่ต้องอัพให้ตัน ส่วนในตัวนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับรอให้เราขึ้นมันขั้น AOE full AOE ให้ได้ก่อน นะครับ ตี full แล้วเรียบร้อยเราก็ไปอัพอีกตัวได้เลย เพราะมันจะทันตอนบอสมาพอดีบอสตัวแรกก็ ตายไวแน่นอน เรียบร้อยเรียบร้อย ปึ๊บอัพไป เรียบร้อย เหลือแค่ เก็บบอสแล้วตอนนี้ เพราะว่าบอสเวลามันมามันจะ stun ตัว slow เรามันจะโดน stun นะครับเราก็ไม่ต้องไปขายมันก็ได้เราก็ไว้งั้นแหละเพราะว่าบอส wave แรกๆมันยังไม่เก่งนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปแบบว่าสแปมวางขายไอตัวคอกโคไดนะครับ จะได้ slow บอสบอสมันจะได้แบบว่าไม่เดินหลุดไปจนไกลมาก เราต้องเหลือเงินเผื่อไปตอน late game ด้วย นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรอัพชิวๆไปอัพอีกิทให้ถึงตี full LE ไปนี่ถึงขั้นนี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปอัพเพิ่ม หรืออยากจะอัพเพิ่มก็ได้เหมือนกันแต่ผมจะมาอัพชาไฮอินก่อน เพราะไงเดี๋ยวตอน wave ท้ายๆเงินมันเหลืออยู่แล้ว คือผมจะมาสอนสำหรับคนที่ ไม่รู้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้วิธีผ่านแบบเล่นยังไงก็ไม่ผ่านนะครับส่วนใครที่รู้แล้วก็ มาดูเป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนเดิมนะครับมาดูเป็นอีกวิธีหนึ่งว่า มันต้องเล่นประมาณไหนอะไรอย่างนี้ นะครับ ว่าทีมแบบนี้ก็ผ่านได้ หรือจะเป็นทีมที่ หาง่ายกว่านี้ก็น่าจะผ่านได้นะครับอย่างเช่นอูซุยอย่างเงี้ย จะว่าง่ายไหมอูซุยก็ไม่น่าจะง่ายนะ เพราะกว่าจะเล่น late กว่าจะนู่นจะนี่เสียเวลาดีเหมือนกัน นะครับเราก็อัพชายอินไปอัพไปถึงแค่ขั้นเนี้ยขั้นเนี่ย ไอ้ 7,300 เนี่ยแค่นี้พอครับอัพแค่นั้นพอ ว่า อัพขั้นต่อๆไปผมว่า damage มันเพิ่มขึ้นไม่เยอะผมก็เลยเอาแค่นี้ดีกว่า นะครับนี่ขึ้นแค่นี้พอแล้วเห็นไหมมันเพิ่มขึ้นมาไม่ถึงกี่หมื่นเพราะว่ามันเปลืองตังไปครับหรือจะอัพไปสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ รอบของทุกคนเลยว่าจะเอาประมาณไหนเนี่ยเห็นไหมครับมันจะ stun นะมันจะ stun ตัว slow เราทีนี้มันก็ไม่มีตัว slow แต่ว่าอีกิทกับชายอินเราเก็บได้อยู่แล้ว อุ้ยโอเคไม่เป็นไรผมกดผิดตัวผมจะอัพตัวนี้นะผมไปกดตัวนี้ ไม่เป็นไร อัพตัวเดียวคงไม่เป็นไร เนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวเลือดบอสจะหมดแล้ว อัพ 75,000 แล้ว แต่เหมือนหลอดเลือด มันจะ บักๆนะเหมือนจะไม่มีเส้นหลอดเลือดข้างบนด้วยซ้ำ <laughs> ตอนเริ่มมาก็ไม่มีอีกิทอ้าวนี่อีกิทมานั่งแล้วไปเราก็อัพไป นี้ ลองเงินเด้งนะ นี่ก็สบายสบายชิวๆแล้วครับ อย่างนี้ เรียบร้อยขึ้นขั้น ขึ้นท้าย นะครับ ไปอัพต่ออัพต่อ ให้มันเก็บมอนวงใหญ่ๆแล้วก็โหมดนี้นะครับไม่สามารถที่จะเอาเทดเข้ามาช่วยได้นะครับไอ ตัว เขาเรียกว่าอะไร นิสัยใช่ไหมเขาเรียกนิสัยกันเนาะ มัน ใช้ในโหมดนี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องห่วงว่าใครมีแบบโมนาดก็จะเก่งกว่าอะไรเงี้ยไม่มีนะครับ นี่แหละ ใช้ตัวละครล้วนๆเลย ใช้ความสามารถของตัวละครล้วนๆเลย และยิ่งเป็น passive ของตัวชาไฮอินด้วยนี่ยิ่งแบบว่ายิ่งโกงเข้าไปใหญ่เลยครับไอตัว passive ตัวเนี้ย เวลาหลบแล้วเราก็จะตี เขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่ม damage ไปอีก 65% นะครับ อ้าวผมอัพตันอีกตัวซะแล้วเพลินจัดโอ้เอ๋ย ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนผมลองเล่นผมอัพตันตัว2ตัวก็มันก็เล่นได้เหมือนกันครับ ไม่ได้ต่างกันมากแค่เราจะเหลือเงินตอนท้ายน้อยหน่อยเพราะว่า ผมลืม ขายวางตัว slow นะอีกิทมันก็เลยจะหลุดมาถึงตรงนี้นิดนึงแต่ว่าไอตัว อีกิทเราเนี่ยอีกิทของเราเนี่ยมันก็จะสามารถเก็บมันได้นะครับพูดมันจะงงๆหน่อยนะเดี๋ยวอีกิทบอสเดี๋ยวอีกิทตัวของเราเนี่ยมันเป็นอีกิทที่มาตีอีกิทอีกทีนึงเลยงงๆนิดนึงนะ ตอนนี้เรียบร้อยครับ เสร็จหมดแล้วทุกตัวที่เหลือเราก็แค่มาขายอีกิทตัวนี้ มาวางให้มันอยู่ในวงไอชิกุเระ ก็อัพไปให้ถึงขั้นตี Full AOE เหมือนเดิม เพราะว่าบอสตอน wave 20ก็ใกล้จะเดินมาถึงแล้วด้วยแล้วก็เดี๋ยวพอมันตายปุ๊บบอสตอน wave 30ก็จะออกมานะครับ เพราะว่าเหมือนว่าเขาจะปรับเรื่องของไอตัวด่านนี้มาให้มันเก่งขึ้นมาด้วยนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเก่งขึ้นขนาดไหนนะ ว่าตอนผมลองเล่นผมก็เนี่ยเล่นประมาณเซตนี้แหละครับ ลองมาหลายตัวแล้วตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะใช้ชายอินแต่ว่า พอมันนึกขึ้นได้ว่า passive มันก็ น่าจะดูดีกับโหมดนี้เพราะว่าบอสมันมี stun นะครับ หรือจะลองเป็นเปลี่ยนจากตัว slow เป็นอาคาสะอีกตัวก็ได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าอาคาสะมันจะโกงสำหรับแบบนี้ไหม นะ ยังไม่ได้ลองเหมือนกันเพราะตัวผมก็ยังไม่มีอาคาสะ มีแล้วแหละแต่ผมยังไม่ได้อีโวเลยไม่อยากเอามามันใช้ประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่เอาหลอดเลือดมันบักจริงด้วยนี่เพิ่งสังเกต ไม่มีไอ้เส้นหลอดเลือดมันมีแต่เขาเรียกว่าอะไรนะกล่องหลอดเลือดมัน นะบักเยอะดีเหมือนกัน เรียบร้อยบอส stun โด slow ทำงานไม่ได้ตอนจังหวะนี้เราก็ขายวางไปเลยก็ได้ครับเพื่อให้มันได้ slow นะ เอาขายวางไป ทีนี้ก็จะได้เล่นง่ายหน่อย stun ขายวาง stun เราก็ขายวาง stun เราก็ขายวางไป จะได้โดน slow รัวๆเลือด400,000นะครับ นี้เราเงินเหลือเราก็อัพไปก็ได้ครับถ้าเกิดเงินมันเหลืออัพเป็นตัวของอีกิทไปเนี่ยอัพให้ตันไปตัวหนึ่งเลยก็ได้มันจะได้ตี 16,000 เพราะแบบว่าเงินเหลือเราก็คงไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วเพราะเดี๋ยว wave ท้ายเราก็ได้เงินแล้วเราก็ขายตัวเงินด้วย อันนี้เราก็แค่เก็บบอสให้ตายก็พอ นะครับ stun ก็ขายวาง stun ก็ขายวางไปไอ้มอนมันไม่หลุด เรียบร้อยตัวแรกเอ้ยตัวที่สองดิ ตัวที่สองตาย เนี่ยครับอัพประมาณแค่นี้ครับพอแล้วที่เหลือเราก็แค่เก็บเงินไว้เก็บบอสตัวสุดท้ายเนาะ นี่เราก็ขายไปขายไปเว็บท้ายขายไป ไอ้นี่ขายไม่ได้ด้วยเหมือนบูมาเลย can be sold นะครับ นี่เราก็รอไปรอจนบอสมันเดินมา นี่เราก็มอนไม่มีทางหลุดอยู่แล้ว ไม่มีตัว stun ยังไงมอนก็ไม่มีทางหลุด เอาว่าเดี๋ยวตรงนี้ผมเร่ง speed เนาะเร่ง speed คลิปให้จนกว่าบอสมันจะเดินมาถึงนะครับไป มาครับทุกคน ตอนนี้มอนก็ตายหมดแล้วเหลือแค่บอสอย่างเดียวเหลือแค่รอบอสให้มันเดินมาให้ถึง เดี๋ยวตอนจังหวะนี้เราต้องวางขายไอ้ตัว slow ของเรานะครับ เพื่อให้มอนเอ้ยเพื่อให้บอสมันไม่หลุดไปจนถึงตรงเนี้ยเพราะตอนนั้นที่ผมเล่นผมไม่ได้วางขายตัว slow เลยมันก็จะ หลุดมาไกลหน่อย เนี่ยให้มัน slow ไป เดี๋ยวเลือดบอส bug เดี๋ยวเลือดบอสก็ไม่ bug อะไรก็ไม่รู้นะ เกม มาเข้าวงยังใกล้เข้าวงแล้ว นี่เราก็เก็บเงินไปเผื่อแบบว่าบอสมันหลุดมาแบบว่าเราพยายามแล้วแต่บอสมันก็ยังหลุดมาอะไรเงี้ยเราก็เก็บเงินไว้นะครับเอาไว้อัพ อีกิตตอนสุดท้ายเนาะให้มันปิด damage นะครับ เลือดบอสก็มีประมาณเท่าไหร่ 1,400,000 1,500,000 เอาตีไปเดี๋ยวพอบอสมา stun เราก็จะได้แบบขายตัว slow นะครับตัวนี้เราก็ขายไปเลยมันตันไม่เอ้ยมัน slow ไม่ถึงละ ปล่อยมันเล่นไปจนกว่ามันจะไอ้ stun อ่ะ stun แล้วเราวางขายเลย stun เราวางขาย สแปมวางขายไป ไอ้ตัวไหนที่อยู่ไกลๆเรายังไม่จำเป็นต้องไปขายมันก็ได้นะครับแต่อันนี้แบบเงินเราเหลือไงผมก็เลย ขายวางไปเลย สแปมวางไปก็ได้เพราะไงเดี๋ยวมันก็ตันเราก็ขายอยู่ดี นะครับ ตันอีกแล้ววางขายเหยียบเข้ามาหน่อย ขายวางขายวางขาย ทีเนี้ย มันอาจบางทีมันก็อาจจะไม่โดน slow นะครับแต่ว่า มันก็โดนบ้างเป็นบางทีผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็น bug หรือว่าบอสมันกันอะไรอย่างนี้ ไอ้วางขายไป slow ตัวไหนตีไม่ถึงแล้วเราก็ขายแล้วก็เหยียบมาเรื่อยๆเหยียบมาเรื่อยๆเพราะวงอีกิทเนี่ยวงอีกิทกับวงชาเรามาได้ไกลอยู่เหมือนกัน วงอีกิทเราก็มาได้ถึงตรงนี้เลย อาจจะมีหลุดไปบ้างเพราะว่า damage ผมมันก็ไม่ได้อัพตันนะครับมันก็อาจจะไม่พออะไรอย่างนี้อ่ะ stun อีกแล้ว วางขายไป Slow ไป slow ไป ใกล้ตายละใกล้ตายละ ชิวๆแล้วตอนนี้ อีกิตัวนี้ตีไม่ถึงแล้วเราก็ขายอีกิตัวไกลเลยมันตีไม่ถึงแล้วขายเอามาวางเนี่ยจบครับเรียบร้อย บอสตายเรียบร้อยผ่านโดยที่ไม่ต้องใช้ทรง ครับได้ของได้อะไรชิวๆเลย นี่ เป็นไง ไม่ยากเลยครับคือเล่นง่ายๆโอ้ยเสียงสูงด้วยไม่ยากเลยครับทุกคน ชิวๆ ผมว่าถ้าเกิดว่าเราจะ AFK ฟาร์มอ่ะผมว่ามันก็ทำได้นะเราก็แค่เนี่ยตั้งมุมจอประมาณเนี้ย เราก็วางตัวเงินตรงนี้ก็ได้ครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปวางตัวเงินตรงนู้นเนาะมาวางตัวเงินตรงนี้ก็ได้ วางตัวเงินตรงนี้วางตรงไหนก็ได้ครับแบบตั้งจอแบบเนี้ยเรามาอยู่ในจุดที่เราคิดว่าเราจะจำได้อย่างเช่นแบบเรามาอยู่มุมเนี้ยเราวิ่งมาให้มันติดเนี่ยเราจะได้จำมุมของเราได้ เราก็หันจอเนี่ยแค่นี้ครับทุกคน พยายาม ตั้งจอให้มันแบบเรากดง่ายๆวางขายตัวละครง่ายๆครับ ผมเชื่อว่ามันน่าจะ AFK ได้ถ้าเกิดเราใช้แบบ Tiny Task หรือไม่ก็ใช้เป็นตัวของมูมูเนาะ ผมว่ามันก็น่าจะได้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าตัวผมยังไม่ได้ AFK เลยนะ ยังไม่ได้ลองนะครับเนี่ยแค่นี้ครับทุกคน Solo Boss Event ปรับใหม่ง่ายๆโดยไม่ต้องใช้ทรงด้วย ครับ ได้ของทุกสิ่งทุกอย่าง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนมาสอนแค่ โซโล่โดยที่ไม่ต้องใช้ทรงเนาะเพื่อผ่าน achievement นะครับเผื่อแบบใครไม่รู้ว่าจะจัดทีมยังไงเนาะส่วนใครที่รู้แล้วก็มาดูเอาสนุกเอาฮาก็ได้ครับ ฮะ พูดผิดเหมือนเดิมพูดผิดพูดถูกนะไม่รู้เป็นโรคอะไรนะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ